สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ หรือว่าไม่มีแสงทองฟินแลนด์จ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 10 นะคะ เตรียมตัวออกเดินทางตื่นเช้ามากะ เตรียมกระเป๋าเตรียมชุดไว้แล้วแต่เมื่อคืนนะคะเช้านี้กะ ไอ้ฟังก็ไปเช็ครถนะคะพอตอดจะไปเช็ครถนะคะอิหยัง ขาดอิหยัง บ่พอนะคะก็ไปเช็คเบิ่งเช็คลมยางเช็คความเรียบร้อยนะทุกอย่างนะคะ แล้วก็อันอาจารย์นักดนตรีทีมงานเราก็กำลังพากันกินข้าวกินน้ำอยู่ค่ะก่อนสิออกเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็ แต่งอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมความพร้อมในการเดินทาง ตื่นเต้นอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ถือว่าเป็น งานเวที งานแรกเลยนะคะตั้งแต่มาอยู่ แสงทองฟินแลนด์นะคะ งานนอกนะคะ งานเวทีงานนอก ถือว่าเป็นงานแรกเลยนะคะก็แบบว่า ก็แอบตื่นเต้นอยู่ <laughs> แล้วก็บ่ได้ออกงานแบบนี้โดนแล้วนะคะก็มีแต่อันร้องอยู่หน้ากล้องนะกับอัน อยู่ในบ้านอยู่ในห้องนะคะก็ตื่นเต้นอยู่ ก็ถือว่า ก็อันลุ้นไปนำกัน <laughs> เทิงพร้อมกับอันน้องๆนะคะน้องน้องเคสน้องตุ้ยนะคะน้องน้ำตาลน้องวินเนอร์น้องแคมนะคะ ก็ พากันออกงาน <laughs> ถือว่าเป็นงานแรกของทุกคนนะคะ <laughs> ตั้งแต่โควิดมานะคะตั้งแต่โควิดมาเลยพี่น้องเพราะว่า เราก็ อยู่แต่ในไลฟ์สดเนาะ ก็เห็นกันผ่านหน้าจอจั่งซี้นะแต่ว่าทุกท่านก็สิได้ชมนะคะชมผ่านไลฟ์สดอยู่บอสก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งนะคะ วันนี้อยู่ที่สารคามค่ะตำบลขามเรียงนะคะโอ้ไปไกลมมสเดี๋ยวนี้ ไปไกลอัน ทินเคยเรียนตัวนี้ <laughs> ดีใจค่ะได้ไปแถวนั้นนะคะพี่น้องขามเรียงก็จะ เลยอันนั้นไปเลยมอบใหม่ไป เลยมอใหม่ไปเพราะว่า มอใหม่สิอยู่อันทาขอนย่างสิอยู่ระหว่างขามเรียงกับทาขอนย่างนะคะ ก็ ไปให้กำลังใจกันค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะคะเพิ่นกินข้าวกินน้ำบรรยากาศอบอุ่นนะคะอากาศดีมื้อนี้บ่หนาวปานใดนะคะแล้วก็บ่ร้อนนะจ๊ะ สวัสดีน้องน็อตด้วยนะคะ น็อตคุงชาแนลเขาถามอยู่ว่าน้องน็อตยังอยู่แสงทองฟินแลนด์อยู่บ่ว่าซั่นยังอยู่ค่ะผมบ่ได้ไปไสครับ
โอ้ยมามื้อวาน
นะคะ อันนี้น้องแคมนะคะกำลังกินข้าวกินน้ำสวัสดีครับสวัสดียายทวดด้วยนะคะ ยายทวดมาให้กำลังใจ อันนี้ผู้ที่อยากเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องเห็นกันได้แล้วครับ
อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยกินข้าวกินน้ำ นี่ยายทวดมาอวยพรก่อนเดินทางนะคะ
ขอให้
น้องๆเฮากำลังกินข้าว
เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะยายทวด
สุขๆมาให้เงินติปหลายๆเด้อค่ะเด้อ
จ้าอันมื้อแลงนอนกับไผน้องเคสบ่อยู่
น้องเคสบ่อยู่กัน
น้องดาวบ่
แม่ยาย
จ้า
ดาวว่ามานอนนำดอกนอน
<laughs> จ้า
ที่ตาเขาเมื่อวานนี่ขึ้นว่านี่ก็บ่ได้นอน
จ้า
หมาเฮาเลยก็ลูกตาเขาแกงเมื่อคืนนี่80 สอบ
จ้า
ตากคือหัน
จ้า
ตากเขาสี่ทง
ร่างกายอัน
มาแล้ว
ของไอ้ตอมเก็บยังค่ะยายทวดที่ค่ะ
แล้วแล้ว
โอ้ จ้า ได้ยังกินผู้สาว
ทอดไก่ค่ะ
ไก่ทอดและทอดไก่
แต่ว่ามาสัมผัสนะ
ค่ะยายทวดมาสัมผัสแดนเซอร์ใหม่นะคะ
มาเรียนคือไม่
จ้ะ
เป็น เราซอยเลี้ยงไม่ซอย
น้องเกดนะคะน้องเกดนั่นนี่กับน้องนิ้งนะคะ
ยาวยาวอยู่นะ
น้องนิ้งก็เป็น costume แดนเซอร์ใหม่แล้วก็แอดมินน้ำนะคะ อีก
เปล่าซื้อบัตรได้พี่น้อง
จ้ะอีกคนนึงก็ น้องอะไรจ๊ะ
น้องเอิญ
น้องเอิญจ้า ตื่นเต้นบ่หนูตื่นเต้นบ่ เออตื่นเต้นออกงานแรกพร้อมกันละห้าว <laughs> งานเวทีของพี่เบียร์งานแรกคือกัน
โอ้ยเมื่อวานนี่อัน
มันเป็นงานแรกครับ
อันนั้น
มาจะโดนแล้ว
อัน เราคุยกันกับหมอลำหมอลำมันโทรไปกรุงเทพว่า
จ้า จ้า
อันนี้เป็นยังไงว่าซั่นคันว่าเป็นตาไปอยากให้หนูไปได้ไปหอดกลางทางหนูกลับหนูขาด
แม่นค่ะ
ว่า
แม่น
รถหนูออกไปว่าตามก็หกคัน
จ้า
อันก็บอกง่ายๆดอก คันสั้นกะเอางานหนาเนาะอาจารย์
จ้ะ
ขอบคุณแม่ตบมือมาแม่ดีใจ
ลงเลยค่ะยายทวดกินก็หนูแล้วว่าโอ้หนูภาวนาว่าโอ้ยอย่าอันให้ไปเด้อเพราะว่ามันเสี่ยงค่ะเกิดไปฮอดแล้วเฮาบ่ได้เล่นจังซี่มันก็แฮงตะคัก
ฮอดโคราชมันบอกให้กลับเทียแล้ว
จ้ะ
แม่ตบมือโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูเก็บบ่ไป
ยายทวดตบมือเปียเลย
ตบมือเร็ว
อันนี้เป็นหมูทอดมาค่ะหมูทอดปลาทอดไก่ทอดโอ้ยกับข้าวกับน้ำ อิ่มหนำสำราญค่ะ
มันบ่มีดอกสิคือวงนี้นะบ่มี
แม่น
แม่สัมผัสมาเบิดหลังหางเสียงที่ไปอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์อยู่
จ้ะ แม่น
ระเบียบวาทะศิลป์ เกินร้อยเกินสั่งสัมผัสมาเรียบร้อย
ข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ยเดี๋ยวพูดเนี่ยโอ้ยกินข้าวเหนียวฮ้อนๆเช้านี้จันบิวกับจี้เขา
ที่เขาก็กินเมื่อค่ะ เมื่อที่ตายนี่แล้วเจ็บอันอยู่หัน
ผู้ใดก็ปลุกหมูตะตีซี่นั่น
จานแมวครับ
จานแมวแล้ว
เราตื่นเต้นไหมครับเราตื่นเต้นเรา
ทำไมกำลังไปอาบ
ต้องหล่อนวิชาครับ คนหนึ่งนอนอยู่น้องน้องตื่นนู่นน่ะเอ้า ตื่นเหมือนเลยแบบนี้
จานแมวร้อนนี่ยังวะ
หลอน
ปลุกหมูตะตีซี่เนาะ
แล้วคือลูกก็มาย้อขวงแล้วลูกก็มา บอกมาสิ
<laughs> กำลังเตรียมตัวเดินทางเดี๋ยวไปดูรถนะจ๊ะ
กำลังกินเขาแล้วก็เจ้า
ย่างค่ะยายทวดเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอ <laughs> อันนี้รถน้องเต้ยนะคะ ยังบ่พอได้นี่พี่น้องขนอุปกรณ์นี่นี่แม่นหยังนี่อุปกรณ์ดนตรีดินี่ อันนี้รถที่พี่พรจะขับนะคะเพิ่นเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเบรก เช็ค ขาดเบิดสุอย่าง เห็นเพิ่นว่าน้ำมันเบรกขาดว่าซั่นต้องไปเติม อันนี้ช่างก็กำลังทำบ้านบอสอยู่นะคะ โอ้ไปไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วบ้านงามบอส รถมาจอด โว้ยบักหลายันมันมีเขากินติลูกห่อเขา
พ่อเขาแล้ว
<laughs> กระติบเขากัน
พ่อเขาไว้
<laughs> พร้อมแล้วนะคะ คนละขับพร้อมไหมคะ <laughs> อาจารย์สารออกไปทุกคืน ตามรถซุกชาแนลครับผมพร้อมบ่ครับพร้อมบ่
ยังมาโอ้ยความตื่นนี่ตี 5ตื่นเต้นอะไร
<laughs> อาจารย์แม่บุกจะตี 4
อยากออกงาน
อยากออกงานเดินทาง4 โมงเช้าเราตื่นตี 5 ครับ
ตี 5ครับงานครับ
<laughs> โอเค ค่ะก็พร้อมแล้วนะคะทุกท่านพร้อมเดินทางแล้วอันนี้ก็ มีก็กำลังเก็บจะเอาของไปขึ้นรถนะคะเพราะว่าเก็บ อันกระเตรียมของไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องไปทุกท่านนะคะไปทุกคนมาค่ะนานิงก็สิไปรัดญี่ปุ่นเลยนะคะไปรัดยวน ขามเลียงเลยนะคะพอกันทุกคนนะคะไปทุกคนนะคะอัน บอดกะจะเดินทางประมาณเที่ยงนะคะแคทมีก็มาแล้วแคทมีก็นอนอยู่ นำกันร้องเพลงนำกันคืนนี้นะคะฝากทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้นะคะทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเพิ่นก็พร้อมแล้วนะคะอ๋อมือเบส อาจารย์นัดนะคะอาจารย์นัด เพิ่นอยู่กุดชุ่มนะคะเพิ่นก็ นัดกันนัดเวลากันออกเดินทางแล้วนะคะเตรียมเรียบร้อยครบทุกท่านค่ะฝากFC บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะบอยทั้งสองท่านนำทีม ไปนะคะพร้อมที่จะมอบความสุขความสนุกสนานให้พี่น้องของเรานะคะทั้งหน้าเวทีแล้วก็หน้าจอนะคะฝากทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้น้ำเลือจ้าจะมีเตรียมเอาของไปขึ้นรถก่อนแล้วก็จะได้กินข้าวกินน้ำออกเดินทางนะคะพอกันอยู่สารคามด้วยค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า